แม่อังขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักเป็นอย่างสูง ทริปลี่เจียงแชงกรีล่าเต๋อซิง เดินทาง เก้าถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลา หก วัน ห้า คืน ทริปนี้ขอบอกบินตรงลี่เจียงเลยนะคะ ที่สำคัญพักโรงแรม สี่ ดาวค่ะ เที่ยวครบจบทุกไฮไลท์สำคัญจริงๆ และที่สุดอลังการงานสร้าง ชมการแสดง Impression ลี่เจียง ซึ่งใช้นักแสดงชาวบ้านมากกว่า หกร้อย ชีวิต มาโชว์ร้องเต้นเล่นพร้อมแสงสีเสียง และการแต่งกายแบบสวยงาม เนื้อหาของการแสดงเป็นการเล่าเรื่องให้ได้รับรู้ถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชนเผ่าต่างๆในเมืองลี่เจียง ถือว่าเป็นการแสดงโชว์ที่ดูยิ่งใหญ่ ตระการตายิ่งนัก ทุกพีเรียดการเดินทางแม่อังมีไกด์มีหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแลทุกท่าน มีโอกาสให้แม่อังดูแลทุกท่านไปเที่ยวกันนะคะ